แต่คนคนใหม่ที่เข้าอ่ะผมจะบอกก่อนนะคนใหม่ที่เข้าต่อไปเนี้ยตอนไปสภาอะก็คือถ้าออกแก๊งก็คือของหายหมดเลยนะ
ครับพี่ผมกะว่าจะเล่นที่ SMD เป็นที่สุดท้ายแล้วครับเพราะว่าตอนแรกผมกะว่าจะเลิกเล่นแล้วแต่ก็
หรอพี่
ผมอยากสมัครเข้าแก๊ง SMD ครับพี่บัสบอกให้ทักหาพี่เลยผมมีปืนสามไม้มีดเคยอยู่แก๊ง Diamond Head กับพวกบัส
ไม่อยากไปเหรอ
มามาหาตามพี่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีอาวุธมีดกับไม้เฉยใช่ไหมครับ
มีไม้ปืนครับ
อ๋อมีดไม้ปืน
เป็นบวกสามเหรอครับ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอ็ม เค ทู ยังอ่ะหรือว่ายัง
แล้วไปสมัครมากี่แก๊งแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้ไปสมัครไหนนะ
สมัครแค่ SMD เลยครับ
แป๊บหนึ่งนะแต่คนคนใหม่ที่เข้าอ่ะผมจะบอกก่อนนะคนใหม่ที่เข้าต่อไปเนี้ยตอนไปสภาอะก็คือถ้าออกแก๊งก็คือของหายหมดเลยนะไปสัญญาที่สภาด้วยรับได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับได้
ใจแม่งได้ว่ะไอสัตว์โอเคมันจะมีคนเมื่อวานคนหนึ่งอ่ะที่อยู่ TIER ใครนะที่มันมีไซเลนเดอร์อันเดียวอ่ะชื่ออะไรนะบัต
ชื่อรอครับ
รอมาจาก TIER เหมือนกัน
แล้วแล้วสองคนนี่อยู่บ้านเดียวกันไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับอยู่กันคนละที่เลยครับ
ไม่รู้ไม่รู้ถามว่า
ก่อนเอาเข้าอย่าเพิ่งเอาเข้านะบัสเขามีเขามี cooldown เขาเขามี cooldown มี
ยังไม่เอาเข้าครับพี่เดี๋ยวให้พี่จัดการเลยให้พี่จัดการเลย
cooldown กี่วันนะครับเหลือกี่วันละ
ของผมเจ็ดของผมเจ็ดวันครับ
โอเคสองคนเลยไหม
ใช่ครับตอนผม
น้อง ออกยังเบสออกยัง
ผมน่าจะ ยังเลยน่าจะไปออกวันนี้แล้วพี่
ก็ไปออกวันนี้เลยก็ได้มายังอยู่
ได้ได้ครับได้ได้ก็ยินดีต้อนรับครับไม่รู้ว่าจะมาจากแก๊ง TIER หรือแก๊งอะไรก็ถ้ามาอยู่ เอ็ม ดี แล้วก็ต้องต้องไลฟ์ เอ็ม ดี ด้วยนะ
ครับพี่ผมกะว่าจะเล่นที่
ครับพี่
SMD เป็นที่สุดท้ายแล้วครับเพราะว่าตอนแรกผมกะว่าจะเลิกเล่นแล้วแต่ก็มัน
แป๊บนึง
คิดว่ายังไปต่อได้ครับพี่
เย้เมฆเมฆคือหล่อ
เรื่องเรื่องเวลาเนี่ยสำคัญนะทุ่มหนึ่งคือเช็คชื่อขาดสามครั้งแล้วกับออกแก๊งต่อเดือนขาดได้ครับสามครั้งสองครั้ง
ฮัลโหลครับพี่ยก
ว่า
ไม่เอาไม่ไปละ
เออแล้วก็จะมีเสียค่าเข้าคนละล้านมันก็คือค่าตีบัตรเข้าบัตรออกอะ เราเราเราโอเคไหมอะ จ่ายที่บัตรนะล้านหนึ่งอะ
ได้ครับได้ได้
ได้ครับ
ได้ได้ครับได้ เขารีบไปออกจะได้ไม่ติด cooldown ใช่ครับแล้วก็ส่ง ตอนนี้มันมันส่งเงินแก๊งกันนะเป็น phase อะ phase แรก น่าจะไม่ทันทันจ่าย phase ที่สองอยู่มั้งเพราะว่าครบ cooldown อ่า กี่วันจ่ายนะไอ้บัสล้านห้า
สัปดาห์หนึ่งพี่
สัปดาห์ครับสัปดาห์
อ่าสัปดาห์ละล้านห้า จ่ายทีเดียวเลยต่อสัปดาห์ เราต้องมาอยู่ด้วยกันบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าแบบที่ส่งไปอ่ะมันเอาไปส่งทำอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ มันก็รอตีบัตรเข้าให้เขานะ
ใครใครจะรถประมูลอ่ะปลดล็อกให้หน่อย
มีมีรถส่วนตัวมาด้วยไหม พวกรถ รถในเมืองอ่ะพวกรถไม่ใช่รถประมูลนะครับ
ได้ปะ
ไม่มีนะพี่
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
และ
ผมยังไม่ได้หาครับแต่ว่าผมซื้อได้ครับซื้อได้
โอเค อืม เจ้าเจ้า
ไม่ไม่ไม่ได้หาเพราะว่าคิดเลยคิดว่าแบบเช่ามันน่าจะคุ้มกว่า
คิดว่าเช่ามันคุ้มกว่าครับใช่พี่ ไม่ได้เออ
มันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆครับพี่
อืมอืม
ให้จำ
ก็ถูกอ่ะเช่ามันก็คุ้มกว่าจริงๆอ่ะ
ไม่เจ
ได้ครับได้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  ขอขอเบอร์ไว้หน่อยหน่อย จุดจุดมาอ๋อนี่ใช่ไหมมีปืนสามห้าห้าเจ็ดแปดเจ็ดป่ะ
ไม่ใช่ครับของผมไม่ใช่นะ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
พี่พี่เบอร์อะไรนะครับเดี๋ยวผมจด
อันนี้ใครวะ บัสเบอร์ห้าเจ็ดแปดเจ็ดเบอร์ใครอ่ะ
ห้าเจ็ดแปดเจ็ดหรอพี่
ผมอยากสมัครเข้าแก๊ง SMD ครับพี่บัสบอกให้ทักหาพี่เลยผมมีปืนสามไม้มีดเคยอยู่แก๊ง Diamond Head กับพวกบัส พร้อมมีเงิน สิบ เอ็ม ปล่อยกู้ไว้ด้วยสิบแปดล้าน คือใครอ่ะ
ไอ้คาวเหรอไอ้คาว ไอ้คาวพี่ไอ้นี่มันมันจะเข้ามานานแล้วตอนคุยกับตาไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้มาเลย อยู่ตลอดเลยนะตัวเนี้ยผมหามันกัน
เน่เน่เหรอ
ชื่อคาวพี่
ใช่ครับผมผมครับ
แบงค์จำไอ้คาวได้ปะ
พอจำเลยอะ ไม่ อยาก อยากรู้ว่าอยากรู้นะ story หนึ่ง story อะได้ไอ้นี้เล่นตำแหน่งอะไรกันครับไอ้นี้แค่อยากรู้นะครับ
ผมเล่นปืนปืนหลักวนไฟครับ
แล้วแล้วได้แล้วลากเออ
อืม
story หนึ่งนี่กี่กี่เออนะครับ
ผมเล่นเซตคุมคุกครับ
อ๋อคุมคุกแล้วอีกคนหนึ่งครับ
อ๋อเป็นคนคุมกรุ๊ปใหญ่เหรอ
คุมโรงพยาบาลด้วยก็ดีนะ
หนึ่งถึงสองครับพี่
ใช่ครับ
หนึ่งถึงสองครับ
ผมคุกเป็นเล่นคุมคุกมาตลอดเลยครับ
อ่า สวยดีคนเราขาดพอดีพี่ต๊อด แล้วอีกคนนึงครับอีกคนนึงอะ
ผมก็เล่นลากครับแบบว่าหนึ่งได้
แล้ว story หนึ่ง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  story ได้กี่เออครับ
หนึ่งถึงสอง
สอง ไม่ไม่ไม่ลนเนาะเวลาโดนตลอไล่หรืออะไรไม่ไม่ลนใช่ไหม
แบ็คแบ็คตัวมึงอะลนกว่าเพื่อนเลย
อ๋อ
ใช่
ผมก็ไม่ลนแล้วไง
เดี๋ยวผมแคส
เอาไม่พี่ก็หยอกเล่นน้องชายพี่
เฮ้ยฮัลโหลทำไมซ้ำกันอ่ะ
story ที่แล้วไอ้แบ็คลาก
อะไรอ่ะ
ลากเอ๋ออะไรครับ story ที่แล้วลากลากลากไม่เอ๋อครับแต่ยื้อให้เพื่อนนาครับดูได้ครับผลงานนี้ แหมพี่จอยลากได้แล้วพูดไม่หยุดนะ
ครับน้องชาย จับประมูลก็ต้องลากได้ชิวๆดิ
เน็ตเป็นอะไร โอ บี เอส เป็นอะไรไม่รู้อะครับคนดู
โฟนครับเป็นไรครับเห็นยกมือตั้งนานแล้ว
หายยัง
เออมีอาการเนาะ
เอฟ ห้า ให้หน่อยครับพิมพ์ เอฟ ห้า ให้หน่อย ปรับ bitrate ขึ้นแล้วสองสองหมื่นห้าแม่งแบบ มันแดงอ่ะเงี้ยมันแดง
พี่เห็น ไอ้คนนั้นน่ะไอ้ไอ้หัวสลิมอ่ะพี่เห็นปะมันมันมันแทงหนูวันก่อนไอ้หัวสลิมคนนั้นน่ะ
ได้ได้ครับเน่ๆได้รีบรีบไปออกสล็อตไว้ก่อนก็ได้ครับมันจะได้เข้าทันเจ็ดวัน
ได้ครับผมออกไปแล้วครับ
มันแทงหนูไว้พี่
เวลามีเนาะ
มีครับมี
หนึ่งทุ่มทันงานแก๊งเลิกตีหนึ่งนะ
เอาของแก๊งมาเล่นพี่บอกมัน
เออคนใหม่ที่เข้ามาสองสัปดาห์ลาไม่ได้นะ ลาไม่ได้เลย โบ ขอน้ำน้ำหน่อย ก็ นี่
ขายปูนครับลูกละสามพันห้ามีหนึ่งร้อย มีใครสนใจไหม ไม่มีเลยเหรอ โอเค
เออไอ้เหี้ยพูดถึงเฟิร์นแล้วกูลืมเอาออกไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืมเพิ่งเคลียร์เคลียร์อันนี้ไอ้สัตว์เออกูลืมเคลียร์ดาบช่องแชทแล้วก็ปลดแบนไอ้สัตว์เออ โทษว่ะคนดูขอโทษเลยผมต้องลง จะให้ผมลงไปทำไหมหรือว่าวันพรุ่งนี้ผมลืมว่ะขอโทษครับขอโทษ
แม็กปล่อย
วินวินวิน อันนี้อันนี้ด้วยป่ะครับเนี่ย อ๋อโอเคครับ อ๋อครับครับ
ผมลืมว่ะไอ้เหี้ย ลงไปทำก่อนนะพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ
พี่ฤทธิ์พี่ พี่ฤทธิ์พี่
ไปตรงนี้เนี่ย
พี่เบิร์ดไปถอดสูททำไมพี่เนี่ย พี่เบิร์ดแต่พี่พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด
ใครแม่งแหลมวะ
เอ้ยไอ้งัดบ้านรอบนี้แม่งไซมันงัดมาให้ได้สี่สิบกว่าอันอะ สี่สิบเก้าดอก รีบเข้าเฟสที่สี่แล้วไอ้เหี้ยมันจะได้แบบ พวกมึงจะได้มีกิจกรรมเล่นนะอยากอยากให้รีบส่งสี่สัปดาห์ มีของเล่นด้วย
จะอยากตีบวกสี่ติดมากกว่านี้พี่
ยำเงินคืนเลยไหมเนี่ย
ผมร้อยยี่สิบแล้วเอาคืนเลยอะไรพี่
เท่าไหร่นะ
สิบสองพี่ถ้าถ้าหักหักหักอะไรก็ได้พี่หักหักเหลือสิบจุดห้านะ
พี่กำลังนะแบ็ค
ก็ก็ส่งเงินแก๊งได้เลยพี่ สิบจุดห้า